สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทศินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่าทำไมถึง เราเอาใจออกห่างเรื่องของการอยากรู้เรื่องตำนานหรือว่าบุคคลเกี่ยวกับตำนานไม่ได้เลยนะคะ เป็นเพราะอะไร แล้วก็จะรู้สึกแบบจิตใจวุ่นวายเวลาไปอ่านตำนาน หรือว่าเวลาอ่านเหมือนกับเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็อยากจะรู้ว่า ใครถูกใครผิดหรือว่าตำนานไหนแท้จริงเราจะมีหลักเกณฑ์ในการเชื่อถือได้อย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเหมือนกับพี่มิ้นเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะในเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ สิ่งที่เสด็จพ่อเพชรเมตตาสอนนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดกับตำนานเทพเนี่ยมันเป็นหลักพันปีหมื่นปีแสนปีเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกนะคะว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง มันมีแต่นิยายปรัมปราหรือว่าตำนานที่ถูกถ่ายทอดกันออกมาเป็นในรูปแบบของตำราก็คือน่าจะเป็นความเชื่อของการสื่อสารของบุคคลในยุคนั้นๆนะคะ แล้วก็เผยแผ่ต่อออกมามันจึงเป็นหลักฐานขึ้นมานะคะแต่ก็หลักฐานที่จดบันทึกจากความเชื่อของบุคคลนะตอนนั้นๆจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อเนี่ยแหละความเชื่อต่อความเชื่อนะคะแล้วก็ถูกถ่ายทอดกันมาเสด็จพ่อองค์เพชรจึงบอกว่าถ้าเราจะฉลาดกว่านะคะก็คือว่าฟังไว้แต่ว่าการค้นหาเนี่ยมันเปลืองพลังงานนะคะนอกจากเราจะมีอภิญญาใหญ่เลยนะที่จะระลึกชาติ เป็นชาติของคนอื่นด้วยนะคะนั่นก็คือชาติภูมิของเทพอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีกำลังมหาศาลเลยที่จะย้อนไปในยุคดึกดำบรรพ์ในการที่จะไปรู้แหล่งกำเนิดที่มาหรือความเกี่ยวข้องอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่ง จตุปปาตญาณ กับ เหมือนกับยังไงคะอภิญญารู้กรรมเวรของสัตว์โลกอย่างเงี้ยว่าใครเกิดมาเป็นอะไรเกี่ยวกับเทพจริงๆนะคะซึ่ง เราเอาเรื่องแค่ สติกับปัจจุบันเนี่ยที่มันควรจะเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตเนี่ยเอาเรื่องแค่เนี้ยเรายังทำได้ไม่ดีพอเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะไป คล้ายๆกับว่าไปอยาก ในศักยภาพที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าความสามารถของเราหรือว่า ไปยังไงอะมันหนักเกินกว่าสิ่งที่เราควรจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยมันก็ดูเยอะเกินไปใช่ไหมคะเสด็จพ่อก็เลยบอกว่าเอาแค่พอรู้นะคะส่วนเรื่องของใครใครจะมีความเชื่อเรื่องอะไรอย่างบางคนอย่างเงี้ยก็บอกว่าเสด็จพ่อองค์เพชรอาจจะไม่พอใจหรือว่าเทพจะ มีแบบว่ามาลงโทษไหมเวลาคนเข้าใจผิดหรือว่าสวมรอย แอบอ้าง ก็แล้วแต่เทพนะคะแต่ถ้าเทพเป็นมีธรรมมากๆอย่างเงี้ยท่านก็คือเหมือนกับปล่อยเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ละคนใครอยากแอบอ้างใครอยากจะอะไรก็ทุกคนก็จะมีกรรมที่ผลิตวาจาอาจจะด้วยความไม่รู้อาจจะด้วยความเข้าใจผิดไม่ได้กรองก่อนแต่เวลาไม่ได้กรองก่อนแล้วตัวเองก็ยังไม่มั่นใจในศักยภาพไม่ได้กรองข้อมูลนะคะแต่เผยแผ่ออกไปแล้วแล้วดันมีคนเชื่อด้วยนะมันก็จะเป็นเวรกรรมอยู่แล้วนะคะในการที่จะเหมือนกับว่าเราก็จะมันจะเป็นเวรกรรมของการได้รับรู้เรื่องจริงถ้าเกิดปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยก็รู้ธรรมเห็นธรรมยากเพราะว่าตัวเองได้ไปสร้าง เวรกรรมในเรื่องของการรู้เรื่องจริงไว้อย่างเงี้ยนะคะก็ เหมือนกับว่าถ่ายทอดเรื่องราวที่ไม่ถูกกรองข้อมูลที่ไม่ถูกกรองออกไปมันก็เป็นเวรเป็นกรรมนะคะดังนั้นก็ ใคร อย่างเสด็จพ่ออย่างเงี้ยท่านก็ไม่ได้ถือสาไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่ว่าท่านจะใช้เวลาสอนคนที่ เหมือนกับว่า ยังไงมีสติปัญญากรองแล้วว่าอะไรเป็นประโยชน์ต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือสิ่งที่ท่านเป็นปณิธานของท่านเนี่ยแหละในการที่จะมาชวนลูกหลานประพฤติปฏิบัติธรรมมุ่งเน้นเรื่องนี้ดีกว่ามุ่งเน้นเรื่องการปิดประตูอบายภูมิ นะมันยากอยู่แล้วนะคะการปิดประตูอบายภูมิเนี่ยในเส้นทางเนี่ยมันก็ปฏิบัติยากอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า สิ่งที่มันเป็นแวะข้างทางภายนอกเนี่ยเรายังเหมือนกับไปสนใจมากนะคะมันก็เหมือนกับเรายังไม่ได้เริ่มเดินในเส้นทางที่ มันควรเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่แท้จริงในการเกิดมาเลยนะคะนี่ก็เป็นแนวทางของลูกหลานเสด็จพ่อนะคะส่วนเจ้าปู่เจ้าย่าหรือองค์เทพอื่นๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าบางเทพเนี่ยก็ยังเป็น เหมือนมนุษย์นะคะบางองค์ก็มีธรรมะบางองค์ก็ยังเป็นปุถุชนอะไรเงี้ยยังมีการถือสาใครแอบอ้างไม่ได้หรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสไปแต่ถ้าอย่างเป็นเสด็จพ่อองค์เพชรถ้าเป็นองค์นี้นะถ้าเป็นองค์ที่สื่อสารกับพี่มิ้นแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นองค์เนี้ยท่านก็เหมือนกับท่านจะอุเบกขา ในคนที่ควรปล่อยนะคะคนที่ควรปล่อยมือก็เหมือนกับว่าเขายังต้องปล่อยให้เขาเดินไปตามทางเขาก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเริ่มจับประเด็นได้แล้วเงี้ยก็ค่อยมาร่วมเส้นทางกันร่วมเส้นทางก็ไม่ได้เป็นร่วมว่าจะต้องคลุกคลีอะไรหรอกนะคะก็คือแค่ปฏิบัติธรรม เนี่ยเวลาที่ลงมือมันอยู่กับรูปนามตัวเองมันก็ไม่ได้ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารเทพมากมายนะคะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางของลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรพระองค์นี้ที่สื่อสารกับพี่มินนะคะก็ขอฝากสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็มาร่วมบุญ นะคะร่วมสร้างบารมีกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะในการสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะจะประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะเมื่อแล้วเสร็จก็ใกล้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นไปทุกวันแล้วนะคะก็มาร่วมบุญนี้กันได้นะคะเพื่อปกป้อง ช่วยเหลือลูกหลานในยุคภัยพิบัตินี้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ